ไปอาสยามบรดคอมนะครับ test นะครับอ่ะก่อนส่งให้น้องลิมนะครับ ไปกัมพูชานะครับ อ่ะก็อันนี้เคสรอบสองนะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็ test ส่งโดยอ่ะพี่รัฐนะครับ อ้าว ค่อยๆค่อยๆ สุดป่ะ สุดป่ะ สุดนะ โอเคน้องลิมมันจะสะบัดหน่อยนะเรือมันเร็วลิมต้องกันนะทุกอย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับลิมต้องกันนะ อ่า โอเค สวยงามนะครับพี่วายอ่ะให้พี่รัฐลากเลยนะค่อยๆอย่าอย่าที่มันโดดมันโดดขึ้นรัฐเนี่ยไม่มีสะบัดแล้วนะครับ สุดยอดเลยนะครับ นั่งงมกันมานานไปเลยไปเลย สวยงาม ยาวๆไปไปต่อไปอ่ะแบตหมด บอกให้อันนี้ก่อนบอกโอเค <laughs> จะรู้ว่าลืมกด record อ่าเดี๋ยวสวยๆนะครับสุดยอดนะน้องริมนี่เป็นภาพจากโดรน ยอด นะครับเนี่ยนี่พี่บอยถ่ายโดรนอยู่นะ เอ็กซ์ สองนะให้รู้เลยว่าเล่นยาวๆนี่ take สองเลยนะครับมีคุณลุงมาถ่ายวิดีโอให้แล้วนะอ่าพี่บอยส่วนพี่บอยยืนถ่ายโดรนอยู่นะครับ สวยงาม โอเค อ่ะเดี๋ยวสวยๆครับสุดยอดนะน้องริมนี่มีภาพจากโดรน เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับสุดยอด สวยงาม โอเค เอาอ่ะ สวยงาม เรียบร้อยนะครับน้องริมถือว่าปิดงานนะครับนี่ดูนี่โฟกัสดูคุณลุงถ่ายให้นะน้องริมสวยมากนะครับ นะครับครับผมครับน้องริมครับผมครับ เรียบร้อยนะครับน้องริมถือว่าปิดงานนะครับนี่ดูนี่โฟกัสดูคุณลุงถ่ายให้น้องริมสวยมากนะครับริมถือว่าสุดยอดนะครับตะกี้แบบพี่มอยบทนะครับวันนี้สุดยอด สุดยอดมากเนี่ยแต่แนะนำไม่ใช้แบบตัวนี้นะครับความร้อนทุกอย่างมันผ่านหมดเลยนะครับเนียนมากสุดๆเลย อ่านะครับอาจจะมีน้ำเข้านิดหน่อยเพราะว่าตะกี้มันอ่ามันมีการ curve นะครับ อ่าโอเคนะครับถือว่าผ่านสมบูรณ์แบบนะครับนี่นี่เดี๋ยวพี่วอยไม่พักนะเดี๋ยวต่อให้เลยนะโอเค
ยาวเลยนะ
อ่าเดี๋ยวต่อให้เลยนะโอเคแป๊บนึงเมื่อกี้คือกดยาเดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่ออีกสักรอบหนึ่งมาจอดพอดีเดี๋ยวจะขึ้นโดนนะโอเคครับผม
Can you be cold-hearted when you got that fire burning up inside and never running out of love, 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 when you get